งั้นไปไหนเอ้ย งั้นไหนเนี่ย
หูยใหญ่อ่ะ ใหญ่เตอเลย กูพูดอะไรวะเนี่ย
เอ้า เอาเฮียอะไรล่ะ พี่มาอยากจะกระตกหัว จะแหกทำเฮียอะไรของมึงไอ้กิ๊บหาย เอาละไอ้กิ๊บหาย เอาละ
โอ้
ไอ้หน้าไอ้โน่ กูบอกว่าเดี๋ยวเราดึงเชือกจะเด็นหน่อยนะโห ผมดึงนี่ออกหน่อยดึงออกดึงออกนอก
คนดึงนี่ออกนอกเตรียม
ดึงออกอย่าม้วนขึ้นมานะพล
แหวนหลบนะ
โห
ใหญ่
สุดยอดโคตรใหญ่
ก็มึงเกาะไม่ดีอ่ะ
กูเกาะโคตรใหญ่
ทะเลาะกันแล้วครับ
โดนติ่งแตก
ไม่โดน
อุ้ยตัวใหญ่มาก
ไม่ใช่แล้วใครจะรับผิดชอบเลยผมเนี่ย
<laughs>
พี่เขียว
โอ้ยใหญ่ๆอย่างนี้จะขึ้นตรงกูก็ตาย
ใหญ่ใครก็ยิงโดนเฮ้ยเนี่ย
โอ้ยน้ำมันอย่างว่าเลยไปคล่อมกัน
เฮ้ย มันจะมีเงื่อนอะไรที่มันแกะออกได้ก็ต้องมัดใหม่นะ
เดี๋ยวไปเอามาเร็วเดี๋ยวไปเอามา